ศีลเดียว อ่า ผู้ใดก็จะรักษาไง แต่ละปี มันไม่ได้เฮียศีลในศีลอุโบสถ ศีลแปด อภมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มันเป็นศีลของผมออกบวช เรียกว่าบวช รักษา มือหนึ่งคืนหนึ่ง มันว่าบวช เป็นว่ามันมีอานิสงส์หลายเลย มันเทียบเท่ากับ สมบัติของ แปดหัวเมือง มีมีอานิสงส์ มีอานิสงส์มาก ศีลอุโบสถบวช เพราะฉะนั้นผมจะให้ รักษาศีล แล้วส่วนมากผมบอกเข้าใจเรื่องของศีลเด้อ คำ คำที่ว่าศีลคือรักษากายรักษาวาจารักษาจิตใจ ให้มันปกติให้มันเป็นศีล ที่นี่ เมื่อมันเป็นศีลแล้วผู้รักษาเนี่ยจะเป็นศีล เมื่อจิตใจเป็นศีลแล้วจิตใจก็จะเป็นธรรม เมื่อจิตใจเป็นธรรมเนี่ยมันจะเกิดเมตตาของใครของเราเนี่ย เมตตาสงสารบุคคลอื่นสัตว์อื่นปรารถนาจะให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นเขามีความสุขกายสบายใจ ต่างคนก็ต่าง ให้ความสุขซึ่งกันและกัน อยู่ด้วยกันมีมากมีน้อยนะมันมีความมันเย็นมันมีความสุขเบากายเบาใจ ไม่เห็นแก่ตัว ที่นี่ เมื่อเรา อยากให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นเขามีความสุข ผลที่ได้รับสะท้อนกลับมาหาเราก็คือความสุขกายสบายใจเย็นกายเย็นใจเพราะฉะนั้นให้ทำความเข้าใจ ศีลกับจิตใจอันเดียวกัน จิตใจกับศีลก็อันเดียวกัน ศีลกับธรรมก็อันเดียวกันธรรมกับศีลก็อันเดียวกัน ธรรมกับจิตใจก็อันเดียวกัน มันย่นเข้ามามันมารวมอยู่ที่ดวงจิตดวงใจของเราทุกคนแหละเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าของดีที่สุดคือจิตใจของใครของเรา ถ้าเมตตาตนสงสารตนรักษาตนรักษาตนก็คือรักษา ก็คือรักษาศีล รักษาศีลก็คือรักษาจิตรักษาตนอันเดิมนี่แหละอันเดียวกัน เพราะฉะนั้น มันไม่เข้าใจอีกอย่างนึงจะไม่เข้าใจพุทธศาสนาอีกพุทธศาสนาพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ใครจะเป็นผู้รู้ใครจะเป็นผู้ตื่นใครจะเป็นผู้เบิกบานกับผู้ปฏิบัติผู้รักษาจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้อะไรเห็นอะไรที่นี่ก็รู้ตนนั่นละเห็นตนนั่นละเพราะตนกับธรรมนะอันเดียวกันธรรมธรรมกับตนก็อันเดียวกันถ้ารักษาปฏิบัติ ถ้าไม่รักษาปฏิบัติธรรมก็ไม่มีศีลก็ไม่มีอยู่ภายในจิตใจดวงจิตเปล่าไปเฉยจิตใจก็จะว่างไม่มีอะไรถ้าไม่รักษาไม่ปฏิบัติเพราะฉะนั้นละ ให้พากันสำเนียกรักษาของใครของเรา สุดท้ายไปทางจริงๆเทศนาของพระพุทธเจ้าอยากให้พวกเราพากันอยู่ที่การเกิดแน่ เพราะว่าการเกิดแก่เจ็บตายมันธาตุย้อนหลังเป็นเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันเป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านล้านหรือชาติภพที่เกิดขึ้นมาเกิดมาแต่ละครั้งแต่ละคราวก็มาเอาสมบัติอันเดิมนี่แหละสมบัติอันเดิมคืออะไรสมบัติอันเดิมก็คือร่างกายก้อนสกลร่างกายของตนตัว อยู่ในก้อนสกลร่างกายตนตัวของพวกเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างอยู่ในร่างกาย มันมันมีธาตุทั้งสี่มีเท่านี้นะหมดโลกนี่รู้ตัวมีของสี่อย่างพวกนี้ มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ธาตุธาตุน้ำเป็นสมบัติของมารดาธาตุดินเป็นสมบัติของบิดามีมีสองธาตุนี่ที่พวกเรามองเห็นด้วยตาธรรมดาธาตุไฟ ให้ความอบอุ่นก็ไม่มีตัวมีตนเป็นนามธรรม ธาตุลมหายใจกับลมภายนอกกับลมมันเดียวกัน แต่ไม่มีตัวมีตนเป็นนามธรรมนะ ไม่มีตัวมีตนจิตใจของพวกเราทุกคนก็ไม่มีตัวมีตนนี่เป็นนามธรรมก้อนสกลร่างกายนี่มันไม่ใช่ตนของตนแท้เลยมันเป็นที่อาศัยของจิตใจต่างหากเหมือนกับบ้านเหมือนกับเหมือนกับที่อยู่ที่อาศัยก้อนสกลร่างกายเพราะเพราะฉะนั้นมันเป็นธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมบวกกันนี่หมดโลกนี่แหละไม่มีของสี่อย่างพวกนี้ที่พวกเรามองเห็นด้วยตาธรรมดามีแต่น้ำกับดินสองอย่าง ธาตุน้ำก็มีน้ำดีน้ำแสบน้ำหนองน้ำเลือดน้ำหัวน้ำเหงื่อน้ำข้นน้ำลายน้ำมูดน้ำข้นน้ำมูดนี่เป็นสมบัติของมารดาของพวกเราทุกคน สมบัติของบิดา มีผมขนเล็บฟันหนังเยื่อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกตับปอดไส้น้อยไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่านี่อันนี้เป็นสมบัติของบิดาของพวกเราทุกคนไม่ใช่ของพวกเราเอง เพราะฉะนั้นผู้ใช้สมบัติของบิดามารดาผู้ใช้เป็นเป็นบุญเป็นกุศลแก่ตนผู้ใช้ไม่เป็นเป็นบาปเป็นกรรมใช้ไม่เป็นเอาไปทำอะไรเอาไปฆ่าสัตว์เอาไปลักทรัพย์เอาไปประพฤติผิดในกามเอาไปดื่มสุราเมรัยเอาไปโกหกพกลมโกหกใส่เขาเป็นทุกข์เป็นร้อนนี่แปลว่าใช้ใช้ไม่เป็นท่านได้เอาเอาเอาสมบัติของบิดามารดาเอาไปทำความชั่วเสียหายเพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดไม่รักษาเมื่อแตกตายทำลายขันธ์ลงไปกรรมชั่วซึ่งมันหมักหมมอยู่ในดวงจิตดวงใจเนี่ยมันจะผลักดันจิตใจให้ไปเกิดในภูมิที่ต่ำนะให้ระวัง ภูมิที่ต่ำไปเกิดที่ไหนภูมิที่ต่ำไปเกิดในเมืองนรกไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นอสุรกายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นภูตผีปีศาจมันไม่ดีเพราะฉะนั้นให้รักษาฐานะของมนุษย์ไว้อาคังฐานังมนุษย์เสสุมนุษย์มีฐานะอันเลิศนี่ต้องรักษาไว้อย่างน้อยที่สุดให้มันย้อนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างเดิมมันยังดีดีกว่ามันจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นภูตผีปีศาจมันพวกนั้นมันเป็นภูมิที่ต่ำเพราะฉะนั้นละ ให้พวกเราทำความเข้าใจของดีที่สุดในโลกคือจิตใจตนเองถ้ารักษาปฏิบัติ ถ้าไม่รักษาปล่อยปละละเลยมันก็จะตรงกันข้ามมันก็จะเร็วที่สุดก็คือจิตใจนี่อันอันเดียวกัน ก็คือจิตใจเนี่ยอันเดียวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นให้ให้เข้าใจ ให้เข้าใจเรื่องเรื่องศาสนาแล้วก็เรื่องศีลเรื่องธรรมแล้วก็ ประโยคแรกพระพุทธเจ้ามาสั่งมาสอนสัตว์โลกอยากให้รู้จัก คุณของ บิดามารดานี่ก่อนจะว่านะโมนะหมายถึง นะหมายถึงคุณของมารดาโมหมายถึงคุณของ ของมารดาคือธาตุดินพระควโตหมายถึงพระพุทธเจ้าอรหะโต ท่านเป็นพระอรหันต์สัมมาท่านตรัสรู้ชอบแล้วสัมพุทธัสสะทัศนะท่านเห็นชอบแล้วท่านเห็นอะไรท่านเห็นของจริงของจริงคืออะไรของจริงคือทุกข์หนึ่งสมุทัยเหตุทุกข์เกิดที่หนึ่งนิโรธคือความดับทุกข์ที่หนึ่งสมุทัยเหตุทุกข์เกิดคือที่ไหนสมุทัยเหตุทุกข์เกิดคือก้อนสกลกายตนตัวนี่นะเป็นเป็นตัวเหตุตัวปัจจัยให้ทุกข์เกิด เนี่ยให้เกิด ใครจะเป็นผู้รับสุขรับทุกข์ก็คือจิตใจเป็นผู้รับสุขรับทุกข์ส่วนชักก้อนสกลกายเขาไม่รู้อะไรเราไม่รู้สุขรู้ทุกข์ขนาดแขนหักมันแขนมันก็ไม่รู้จักสุขจักทุกข์ขาหักขามันก็ไม่รู้จักสุขจักทุกข์ใครเป็นผู้รับผู้รับรับรับสุขรับทุกข์ก็ก็คือจิตใจเพราะฉะนั้นสุดท้ายปลายทางจริงๆพระพุทธเจ้ามาสอนให้พากันหยุดในการเกิดถ้าเกิดขึ้นมาแล้วมันมันเป็นทุกข์ท่านจะมาเรียงพระสูตรมาให้สวดไว้ชาติปีทุกขาชราปีทุกขาพยาธิปีทุกขามรณะปีทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปยาสปีทุกขาอปปิเยหิสปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิสังนาลปฏินัมไปทุกขังสังคิเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขาอิดังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังนั่นความเกิดเป็นเป็นตัวสมุเป็นตัวสมุทัยให้เป็นตัวเหตุทุกเกิด ทุกมันเกิดที่จิตใจ กับร่างกายบวกกันเพราะฉะนั้น ท่านมาให้มาปฏิบัติหามาหาหนทางทิ้งกายกายไม่มีเวทนาไม่มีกายไม่มีสัญญาไม่มีกายไม่มีสังขารไม่มีกายไม่มีวิญญาณไม่มีมันก็มันก็จะเหลือแต่ดวงศีลดวงธรรมดวงศีลดวงธรรมก็คือดวงจิตดวงใจเพราะฉะนั้นนะให้ทำความเข้าใจเรื่องของศีลเอารับศีลต่อไป